ช่วงมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพ สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของบอกเล่า 965 ค่ะ ช่วงมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพอยู่กับคุณกนกวรรณ กนกวนาวงศ์และดิฉันอมรบรรจงทางคลื่นความคิด FM 96.5 ค่ะ คุณกนกวรรณคะเราเพิ่งจะ ผ่านวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาไปไม่นานเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้ค่ะจะพาท่านผู้ฟังไปดูว่าวัคซีนทางใจก้าวสู่วิถีชีวิตใหม่กายใจเป็นสุขได้อย่างไร สนทนาธรรมกับพระอาจารย์เอหรือพระอาจารย์จารุธัมโม ภิกขุค่ะ ท่านเป็นพระธรรมทูตต่างประเทศแล้วก็เป็นเจ้าของเพจวัคซีนทางใจ โดยไปนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันค่ะ อาจารย์เอคะสวัสดีค่ะ
เจริญพรโยมอมรโยมกนกวรรณ
ค่ะนมัสการค่ะพระอาจารย์ตอนนี้วัคซีนไวรัสโควิด -19 นี่ยังผลิตกันไม่ได้แต่วัคซีนใจของพระอาจารย์นี่มีเพจแล้วนะคะ
ค่ะ
เพิ่งทำเพจมาได้แค่เดือนกว่า
เดือนกว่าเอาเราไปยังไงมายังไงทำไมถึงมาทำเพจอะคะ
ย้อนไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยเคยไปดูหนังฮอลลีวูดนะ
ค่ะ
American Beauty เป็นเรื่องราวของภาพพจน์ที่คนในสังคมเมืองใหญ่เขาจะฉาบภาพด้วยสวยงาม
ค่ะ
แต่ความจริงแล้วก็มีปัญหาพอกลับไปในบ้านจะเป็นอีกภาพหนึ่งอันนั้นเป็นจุดประเด็นที่หนึ่ง ต่อมาต้นปี 60 เนี่ยได้ไปปฏิบัติศาสนกิจเตรียมงานวิสาขานานาชาติที่เกาหลีในฐานะพระธรรมทูตต่างประเทศนะ แล้วคราวนี้เราก็เลยได้มีการประชุมกับพระสงฆ์นานาชาติแล้วก็ทราบว่า คนเกาหลีจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอศาสนา อศาสนาก็คือเป็นประเภทที่ ไม่นับถือศาสนาซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกนะแล้วก็เราก็ไป สนใจประเด็นนี้เพราะว่าเราอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเรามีแต่ศาสนาแต่อศาสนามันคืออะไรก็เลยทำการศึกษาเพิ่มเติม ก็เลยทราบว่าประเทศที่มีความเจริญทางวัตถุ ประเทศที่มีการพัฒนาแล้วหลายๆประเทศเนี่ย ประชากรส่วนใหญ่ประกาศตัวเป็นอศาสนา
ค่ะ
แล้วพอเราทำการศึกษาเพิ่มเติมไปดูบทวิจัยเชิงลึกอีกเนี่ยก็ยิ่งทึ่งส่วนใหญ่เป็นคนมีความรู้และประสบความสำเร็จด้วย และเขามีความรู้พื้นฐานด้วยนะในทุกๆศาสนาแต่เขาเลือกที่จะเป็นอศาสนาและสิ่งที่มันเป็นจุดหักเหเลยเนี่ยก็คือจากบทวิจัยวิเคราะห์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่ากลุ่มอศาสนาเนี่ย มีความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกันกับอัตราการฆ่าตัวตาย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตลอด3ปีมานี้คิดอยู่ตลอดเลยว่าทำยังไงเนาะเราอยากจะให้ภูมิคุ้มกันทางใจนะ
ค่ะ
ให้กับคนในเมืองเรา ให้กับเยาวชนที่กำลังเติบโตมาในเมืองใหญ่เช่นกรุงเทพปริมณฑลเชียงใหม่พัทยาภูเก็ต ให้มีภูมิคุ้มกันทางใจที่เติบโตมาแล้วเขาจะสามารถอยู่ในโลกวุ่นวายได้ที่ใจเขาสงบ
ค่ะ
และคิดไปไกลถึงขนาดที่ว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะทำสื่ออะไรสักอย่างหนึ่งส่งต่อไปยังกลุ่มประเทศอาศาสนาด้วย แต่นะ ตลอด3 ปีมาเต็มไปด้วยความกลัว
ค่ะ
กลัวล้มเหลวกลัวไม่สำเร็จทำเพจไม่เป็นทำคลิปไม่เป็นไม่เคยมีประสบการณ์กลัวเขาว่า กลัวไม่มีคนสนใจกลัวไม่มีคนติดตาม เป็นอยู่เนี่ย3 ปี
และจุดที่ทำให้อาจารย์ลงมือทำ
นี่ไง จนกระทั่ง จะว่าไปเนี่ยโควิดเนี่ยมันคืออะไรทำให้อาจารย์เปลี่ยนหลายอย่างเลยนะ คราวนี้พอเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยก็เห็นคนมีความรักตกระกำลำบากคนไม่มั่นใจเรื่องการงานคนตกงานคนมีความทุกข์คนมีความเครียด คนไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เหนื่อยใจ แล้วก็คนที่มองอนาคตไม่เห็นหลายๆคนฆ่าตัวตายซึมเศร้า
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเราคิดมา3 ปีแล้วแต่เราไม่ได้ทำอะไรเลยได้แต่มีความกลัวเขาครอบงำมันควรไหมที่เราเป็นพระผู้บวชมาแล้วควรจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนเนี่ยนะแต่กลับอยู่ กลัวเขาว่ากลัวไม่สำเร็จกลัวล้มเหลว ในช่วงโควิดเลยตัดสินใจทำ2 เรื่องถือว่าเป็น new normal ของตัวเองเลยนะ
ค่ะ เนื้อหาในเพจเป็นอะไรบ้างคะพระอาจารย์
เนื้อหาในเพจเนี่ยจะเป็นคลิปสั้นความยาวประมาณ 5-6 ความยาวประมาณ 4-5 นาที
ค่ะ
เป็นรูปภาพเป็นวิดีโอจะเน้นรูปภาพวิดีโอแล้วก็จะเป็นการขมวด ข้อคิดสะกิดใจเพื่อเป็นการ คล้ายๆฉีดวัคซีนป้องกันทางใจไว้เพื่อส่งต่อให้คนรุ่นหลังและ
ค่ะ อืม
คิดไปว่าในอนาคตถ้ามี คนสนใจติดตามมากพออาจจะทำซับไตเติลภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็ส่งต่อออกไปยังกลุ่มประเทศฝรั่งเศสอเมริกาที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสูง
ค่ะ ในฐานะที่พระอาจารย์ได้เป็นพระธรรมทูตนะคะ ได้เดินทางไปต่างประเทศเนี่ย ปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตระหว่างคนต่างชาติกับคนในประเทศไทย มันมีความเหมือนความต่างกันยังไงคะพระอาจารย์
ต่างกันเยอะ
ค่ะ
โดยเฉพาะประเทศที่มีความเจริญมากเช่นญี่ปุ่นจีนเกาหลี
ค่ะ
ฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่เขาถูกโปรแกรมสำเร็จรูปเพื่อให้เป็นผู้ประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาออกไปสู่ชีวิตจริงเนี่ยนะเมื่อเขาเจอความล้มเหลวแล้วเขารับไม่ได้เพราะในตลอดเวลาที่เรียนหนังสืออยู่เนี่ยเขาจะได้รับการสอนก่อนแล้วค่อยไปทำข้อสอบ
ค่ะ
แต่พอออกไปสู่ชีวิตจริงเขาจะเจอแบบทดสอบที่ในตำราไม่มี
อืม
และเขาจะได้บทเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอกหักการล้มละลายความผิดหวังเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมืองนอกเขาไม่มีที่พึ่ง เวลาผิดหวังเล็กน้อยเสียใจเล็กน้อย ก็ฆ่าตัวตายหรือไม่ก็มีอาการซึมเศร้าได้
ค่ะ แล้วถ้าเป็นในบ้านเราล่ะคะพระอาจารย์
อาจารย์อยู่ ป่าอยู่อีสานอยู่ป่าอยู่บ้านนอกมานานนะ
อืม ค่ะ
สังเกตว่าคนในต่างจังหวัดเขาไม่ค่อยมีทุกข์ทางใจมากนัก
อืม
ค่ะ
แต่เรามองที่ทำเพจนี้มาเนี่ยคือมองไปถึงอนาคตด้วยว่าลูกหลานในภายภาคหน้าเติบโตขึ้นมาเนี่ย เขาจะเป็นโรคนี้กันโรคสมาธิสั้นโรคน้อยเนื้อต่ำใจชอบเปรียบเทียบตนกับผู้อื่น โรคซึมเศร้าโรคกังวลโรคเครียดอะไรประมาณนี้ก็เลยตั้งใจทำเพื่อส่งต่อให้คนรุ่นหลัง
ค่ะ
ค่ะ
ขอย้อนกลับมาที่อาจารย์บอกว่าโควิดทำให้อาจารย์เจอ New Normal 2 ประการมีอะไรบ้างนะคะ
ประการที่หนึ่งคือกล้าออกมาจากความกลัว คือคนทุกคนในโลกใบนี้เลยจะมีความอยู่อย่างหนึ่งก็คือ กลัวความไม่สำเร็จ
ค่ะ
กลัวจะผิดพลาดนะอาจารย์กล้าที่ออกมาไม่เคยทำเพจก็มาฝึกทำเพจไม่เคยทำคลิปก็มาฝึกทำคลิปแล้วก็ไม่มีผู้ช่วย
ค่ะ
โดยตั้งใจไว้ว่าจะทำเนี่ยเพื่อให้เป็นสาธารณประโยชน์จริงๆ
ค่ะ
ไม่มีเรื่องธุรกิจหรือว่าการหารายได้เข้ามาเกี่ยวข้อง ประการที่สองเนี่ยในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยผู้คนคือวัดกับโยมก็ห่างกันเนาะ
ค่ะ
โยมก็ไม่ค่อยมาวัดบิณฑบาตก็ลดลงการไปมาหาสู่กันก็ลดลง ทำให้พระเนี่ยอยู่ในภาวะที่ว่าอาหารไม่เพียงพอ อาจารย์ใช้วิกฤตตรงนี้เลย
อืม
ถือโอกาส ปรับปรุงปฏิวัติหรือโครงสร้างการกินอย่างสิ้นเชิง
ค่ะ
เพื่อแก้ปัญหาสุขภาพของตัวเองและปรากฏว่าสิ่งที่ได้รับมามันเหลือเชื่อเพียงแค่2 เดือนผ่านไปน้ำหนักลดมา11 กิโล
โอ้ค่ะ
ระดับน้ำตาลระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลลดลงฮวบหมดเลย
ค่ะ
พระอาจารย์
ถือเป็น new normal ของตัวเอง
ปรับยังไงอะคะพระอาจารย์ปรับโครงสร้างการฉันอาหารยังไงอะคะ <laughs> ขอด้วย
เรื่องนี้มีคนสนใจเพราะว่าไปพูดหลายที่เนี่ยปรากฏว่าคนหูผึ่งกัน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องให้กำลังใจกับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นขอพูดในมุมกว้างนะไม่ว่าจะเป็นคนเลิกเหล้าคนเลิกบุหรี่คนเลิกยาบ้าหรือแม้กระทั่งคนเลิกอาหารที่ตัวเองชอบ มีหลักง่ายๆอย่างเดียว ไปผิดพลาดให้เยอะไปล้มเหลวให้เยอะ เหมือนเด็กอ่ะ
ค่ะ
เด็กมันล้มบ่อยๆล้มบ่อยๆล้มบ่อยๆแล้วมันจะแข็งแรงแล้วก็เดินได้ คนเราที่ทำอะไรแล้วมันล้มเหลวเนี่ย เพราะมันต้องล้มเหลวก่อนจะสำเร็จต้องล้มเหลวก่อนจะสำเร็จ เพียงแต่ว่าถ้าใครล้มเหลวมากพอคนนั้นจะสำเร็จอาจารย์เนี่ยได้รับการเตือนมาตั้งแต่อายุ30กว่าแล้วว่าไขมันคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์สูงทุกๆปี หมอเตือนทุกปีที่ไปตรวจสุขภาพแต่เราไม่เคยสนใจว่าเป็นปัญหาเพราะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
ค่ะ
คราวนี้พอระยะเวลาผ่านไปนานๆเข้านานๆเข้าเนี่ยน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะจนกระทั่งเดือนมีนาที่ผ่านมานี่เองปลายเดือนมีนาเนี่ยขึ้นไปที่ 84-85 กิโล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นไขมันพอกตับด้วยระดับน้ำตาลเนี่ยแตะในจุดที่กำลังจะเป็นเบาหวานแล้ว แล้วก็ตัวเลขทางด้านสุขภาพทุกอย่างมันแย่หมด
ค่ะ
คราวนี้ในช่วงที่เกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยมันมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น สมัยก่อนก็คิดว่าเราอายุเริ่มมากแล้วระบบเผาผลาญไม่ดีเป็นที่ DNA เราเป็นพระไม่สามารถออกกำลังกายได้เราจะโทษอย่างอื่น แต่พอช่วงโควิดเนี่ยมันมีเวลาทบทวนมากขึ้นก็ไปทบทวนดู ว่าคนเราแก่ได้
ค่ะ
ตายได้แต่เราเลือกที่จะไม่ป่วยก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
และในมุมของสุขภาพจิตล่ะคะพระอาจารย์ที่พระอาจารย์ทำเพจอะค่ะสุขภาพจิตในนิยามของสุขภาพจิตที่ดีในนิยามของพระอาจารย์เป็นยังไงคะ
คือแก่ อารมณ์ดีนอนหลับไม่เครียด
อืม
อารมณ์ดีนอนหลับไม่เครียดซึ่งฟังดูมันเหมือนง่ายแต่สังคมทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ อะค่ะ
มันยากนะเช่นคน
อะค่ะ
ไปเปรียบเทียบแล้วก็อยากมีอยากเป็นชิงดีชิงเด่นอิจฉาริษยา
อืม ค่ะ แต่ว่าทุกอย่างก็ปรับเปลี่ยนได้อย่างพระอาจารย์เนี่ยใช้เวลา2เดือนสุขภาพก็เปลี่ยนได้ถ้าแค่เราเปลี่ยนอาหารการกินเปลี่ยนการใช้ชีวิตใช่ไหมคะพระอาจารย์
มันไม่ง่ายอย่างนั้น
ค่ะ
มันต้องเปลี่ยนที่ mindset เปลี่ยนที่ความคิดก่อนเลย
อืม ค่ะ
คือสมัยก่อนเนี่ยเราโทษคนอื่นไงโทษ DNA โทษว่าระบบเผาผลาญเราไม่ดีโทษว่าอายุมากแล้วโทษว่า
ค่ะ อืม
เป็นพระออกกำลังกายไม่ได้ พอเราไปโทษแบบนั้นมันก็เลยคิดว่าเรามีความชอบธรรมที่จะไม่ต้องแก้ไขแต่พอเราเปลี่ยน mindset ว่าเราจะแก่ตัวคือเราเลือกได้คือทุกคนต้องแก่ต้องตายแต่เราเลือกที่จะไม่ป่วยเรื้อรังก็ได้ จากที่มีปัญหาเรื่องไขมันคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์น้ำตาลเนี่ย ดูก็รู้ว่าอีกไม่นานนี่แหละ จะต้องเป็นโรคเรื้อรังเป็นภาระคนอื่นแน่นอน คราวนี้เราก็เห็นว่าเราจะเป็นภาระผู้อื่น เราสามารถที่จะแก่ที่ตายได้โดยไม่ต้องเป็นภาระผู้อื่น
ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยน mindset ตรงนี้ว่าทั้งนั้นเราต้องปรับตัวเอง พอเปลี่ยน mindset ปุ๊บเนี่ยมันก็ไปทวนของเก่าว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราลดน้ำหนักแบบไหนทำไมเราถึงไม่สำเร็จ แล้วเราก็ไปรู้แล้วนี่วิธีนั้นไม่สำเร็จวิธีนู้นไม่สำเร็จวิธีนั้นไม่สำเร็จคราวนี้เราก็อุดช่องโหว่อุดช่องโหว่อุดช่องโหว่ และในที่สุดมันก็สำเร็จ
ค่ะ ก็ลดหวานลดมันลดเค็มแบบนี้ไหมคะหรือว่าฉันแต่ละมื้อนั้นน้อยลง
ครั้งแรกเลยเนี่ยเริ่มจากการที่ว่าเหมือนกับคนทั่วไปก่อนก็คือทรมานร่างกายนะก็คือว่ากินให้มันน้อยพอกินให้มันน้อยปุ๊บน้ำหนักลงเร็วแต่มันซูบมันเพลียและจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการลดทางกายแต่ใจไม่ได้ลดเพราะฉะนั้นระหว่างที่เราลดน้ำหนักเนี่ยมันจะโหย
ค่ะ
ค่ะ
อยากกินอันนั้นอยากกินอันนี้คราวนี้พอลงมาถึง5กิโลแล้วเราก็ดีใจว่าลงแล้วลงแล้ว เราก็ให้รางวัลตัวเองด้วยการกลับไปกินอย่างเก่ามันก็ดีดกลับ อันนี้เป็นความผิดพลาดที่หนึ่งต่อมาเราก็อ๋ออย่างนั้นเราต้องลดเนื้อสัตว์นะเนื้อสัตว์มีปัญหาเราจะเป็นมังสวิรัติ พอไปลดเนื้อสัตว์ปุ๊บตอนบ่ายตอนเย็นมันเพลียก็เลยไปแก้ปัญหาด้วยการดื่มน้ำปานะแทนนะอันนี้ออกวิทยุอยู่เลยไม่ขอพาดพิงว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะ
ค่ะ
ก็เลยไปดื่มน้ำปานะคราวนี้พอดื่มน้ำปานะปรากฏว่าน้ำตาลขึ้น นะเราก็จับจุดได้ว่าการดื่มน้ำปานะแบบนี้มันไม่ถูกที่ว่าจะเอาน้ำปานะมาให้มันแก้หิวเนี่ยมันทำให้น้ำตาลเพิ่ม ก็ไปทำการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจนกระทั่งในที่สุดเราค้นพบ ว่าไอ้การที่เรา ทรมานร่างกายโดยที่ใจเราไม่ไปเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์มันคือการทรมานร่างกายมันไม่ใช่เป็นการลดที่ยั่งยืน ประการต่อมาการที่เราเป็นมังสวิรัติไม่มีประโยชน์ เพราะร่างกายไม่ได้รับโปรตีน เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะที่เราลดเนี่ยเราต้องลดคาร์โบไฮเดรต ก็คือลดข้าวแต่ไปเพิ่มโปรตีนคำว่าโปรตีนนี่หมายถึงอกไก่หรือไม่ก็เป็นถั่วอัลมอนด์หรือไม่ก็ปลานึ่งนะ
ค่ะ
เพื่อให้โปรตีนเนี่ยช่วยให้เราสามารถอยู่ได้โดยไม่หิวไม่เพลีย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลดการลดความอ้วนเนี่ย key success factor จริงๆมันอยู่ที่การลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดข้าว แล้วก็เพิ่มโปรตีนเช่นอกไก่หรือไม่ก็ปลานึ่ง นะและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยโดยเฉพาะสำหรับพระนะ ภัยแฝงที่อันตรายมากเลยคือน้ำปานะอันตรายที่สุด
ค่ะ ก็ฝากท่านผู้ฟังเนาะเวลาที่จะหาอะไรไปถวายพระภิกษุสามเณรนี่หลายคนก็ <laughs> ทั้งน้ำปานะทั้งเครื่องดื่มสำเร็จรูปแบบนั้นแหละค่ะที่จะนำถวายพระทีนี้ย้อนกลับมาเหมือนที่คุณกนกวรรณเรียนถามพระอาจารย์เอค่ะว่าถ้าคำว่าวัคซีนใจอะค่ะในนิยามของอาจารย์เนี่ยมองไว้ว่ายังไงแล้วคนที่จะมีวัคซีนใจ Key to Success คืออะไรอะคะ
สรุปอย่างสั้นเลยก็คือมองโลกตามความเป็นจริง
อันนี้คือวัคซีนใจ
คือมองโลกตามความเป็นจริงคือโลกเป็นจริงเป็นยังไงก็คือเรายอมรับความเป็นจริงแบบนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นคือเราฝืนเราไม่ยอมมองโลกตามความเป็นจริงก็เลยเกิดเป็นความเครียดความกังวลน้อยเนื้อต่ำใจอิจฉาริษยา
ค่ะ ค่ะ แต่บางคนก็พยายามแล้วค่ะอาจารย์เนี่ยอย่างวันนี้เนาะก็มีน้องมานั่งเล่าให้ฟังบอกว่า พยายามที่จะปลดเรื่องที่ตัวเองกังวล เรื่องในอนาคตที่ยังไม่เกิดแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะปลดไอ้ความคิดแบบนั้นได้พยายามที่จะมองอะไรที่อยู่ตรงหน้าให้มันเหมือนกับโลกที่เป็นจริงแต่ก็ยังทำไม่ได้ค่ะอาจารย์เอ พอมีคำแนะนำบ้างไหมคะ
ระยะสั้นเปลี่ยนอารมณ์ หากิจกรรมอย่างอื่นทำระยะสั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนระยะยาวเนี่ยฝึกสมาธิช่วยได้ ประการต่อมาเนี่ยคนที่มองไปข้างนอกมากเกินไปเนี่ย เอาเข้าจริงเลยเนี่ยคือเขายังไม่ได้ภูมิใจในความเป็นตัวเองพอ มันยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองไม่มีความภูมิใจในตัวเองก็เลยกลายเป็นความวิตกกังวลหรือไม่ก็คืออยากจะหาสิ่งภายนอกมาเสริมตัวเองเพื่อให้ เหมือนเขาจนกระทั่งกลายเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจหรืออิจฉาริษยา
ก็ต้องปรับ mindset นี่สำคัญที่สุดใช่ไหมคะ
โอ้ mindset ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือเรื่องอารมณ์
ค่ะ อีกอันหนึ่งตะกี้ที่พระอาจารย์พูดถึงตอนที่ไปเจอ ชาวต่างชาติเนาะแล้วก็เปรียบเทียบมาที่มุมมองของคนไทย ดิฉันว่าเป็นเรื่องของความยืดหยุ่นด้วยไหมสุขภาพจิตเนี่ยมันจะมีผลกับสุขภาพจิตของเราเหมือนกันเนาะพระอาจารย์เนาะ
ใช่
ค่ะพระอาจารย์มองความแตกต่างยังไงคะว่าความยืดหยุ่นในวัฒนธรรมบ้านเรากับต่างชาติมันมีความเหมือนความต่างกันยังไงไหมคะ
ถ้าเผื่อเป็นเมืองไทยโดยเฉพาะในสังคมต่างจังหวัดที่อาจารย์ไปอยู่มาหลายปีนะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีความเป็น เขาใช้ศัพท์วิชาการอะไรว่าไงที่ว่าเขารวมกันนะเขามีการอยู่รวมกัน
ค่ะ
สังคมรวมกันเขามีการ แบ่งปันเอื้อเฟื้อรู้จักกันหมดในหมู่บ้านเนี่ยรู้จักกันหมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เวลาเขามีความทุกข์เนี่ยบางทีมันเหมือนกับมีเพื่อนมาร่วมรับฟังเยอะหรือบางทีเขาก็มีกิจกรรมเปลี่ยนอารมณ์เยอะ
อืม
ในขณะที่ยกตัวอย่างอย่างเกาหลีอย่างเนี้ยนะอาจารย์ไปเห็นแล้วเขามีความเจริญมากแต่มนุษยสัมพันธ์เขาไม่ค่อยดี
อืม
เป็นลักษณะที่ว่า ทุกคนรีบไปทำงานให้ตรงต่อเวลาเคร่งครัด
ต่างคนต่างอยู่กัน
ในการไปทำงานให้ตรงเวลา
ค่ะ
พอกลับมาปุ๊บเนี่ยเนื่องจากพื้นที่ราบของเขาน้อยทุกคนก็เลยอยู่ตึก เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีไปในสี่เหลี่ยมห้องทำงานสี่เหลี่ยมห้องนอน รุ่งเช้าออกจากสี่เหลี่ยมห้องนอนไปสี่เหลี่ยมห้องทำงาน
ค่ะ
กลับมาก็กลับมาสี่เหลี่ยมห้องนอนไปไปมามาเนี่ยเวลามีอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาเครียด และเป็นสังคมแห่งความคาดหวังด้วยใน
ค่ะ อืม
ขณะที่พื้นฐานของคนไทยเนี่ยออกไปในทาง จะวิจารณ์ตรงๆก็ว่าหย่อน
<chuckles>
<laughs> คือ
ค่ะ
อะไรอะไรก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร ค่ะ
ในขณะที่อย่างเกาหลีอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างจะตั้งความหวังหรือว่าตั้งมาตรฐานไว้สูง
ค่ะ ในเพจของพระอาจารย์ตอนนี้มีลูกเพจติดตามกันจำนวนเท่าไหร่คะในระยะเวลาเดือนกว่าๆที่เปิดมา
ยังใหม่อยู่ 2,000 เศษ
ค่ะ อะฮะ
แต่ก็เห็นบางคลิปเนี่ยโอ้โหคนแชร์เยอะมากคนเข้าไปชมเยอะมากเลยนะพระอาจารย์เอ
อาจจะไปโดนมั้ง
โดนใจใช่ไหมคะ
ไม่แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละคนนี้ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อย่างคำคมข้อคิดที่อาจารย์ทำวัคซีนใจในเพจนี่นะคะอาจารย์เลือกหัวเรื่องแบบไหนยังไงอะคะ
มัน คืออยู่ที่อีสานเนี่ยได้เป็นองค์แสดงธรรมอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น แสดงธรรมมาหลายปีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีอะไร
ค่ะ
เราเห็นปุ๊บเนี่ย มันก็ผุดเรื่องนั้นมาแล้วมาขมวดย่อทำให้เป็นคลิปหรือไม่ก็ทำให้เป็นข้อความ
ก็เลยคือมีองค์ความรู้อยู่แล้วหรอกแบบนั้นน่ะพระอาจารย์เนาะ
ใช่
คือก็แสดงธรรมเทศ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ฟังไว้เยอะพอจะมาขมวดปมแบบนี้ก็คือทำได้เลย
ใช่
ค่ะ
เหมือนคนบางคนอย่างเงี้ยเขาน้อยเนื้อต่ำใจคนนั้นเป็นนี่คนนี้เป็นนั่นใช่ไหมไอเราไม่มีไม่เป็น
ค่ะ
เราก็บอกว่าเราก็มีข้อดีอยู่เพียงแต่เราไปมองคนอื่นเหมือนพระอาทิตย์กับพระจันทร์
ค่ะ
ค่ะ
พระอาทิตย์กับพระจันทร์ล้วนให้แสงสว่างเมื่อถึงเวลาของมัน
ค่ะพระอาจารย์คะท้ายนี้พระอาจารย์อยากจะฝากอะไรเป็นข้อคิดในการใช้ชีวิตของท่านผู้ฟังในช่วงโควิด -19 ไหมคะ
ก็ร่างกายเราชีวิตเราประกอบไปด้วยกายและใจนะนอกจากจะดูแลเรื่องกายแล้วต้องดูแลเรื่องใจด้วยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งกายและใจมีความสำคัญทางใจเนี่ยก็อาจจะไปปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะเพิ่มเติมแล้วก็ฝากติดตามเพจวัคซีนทางใจ
ค่ะ
ส่วนทางด้านกายเนี่ยป้องกันวิธีแก้ปฏิวัติตัวเองเรื่องอาหารนะความอร่อยเป็นเรื่องแค่ชั่วคราวแต่ ของจริงที่จะตามมาระยะยาวเนี่ยเป็นเรื่องของโรคเรื้อรัง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันได้ดีกว่าแต่หากมีปัญหาขึ้นมาแล้วอย่าไปเครียด
อืม ค่ะ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพเนี่ยสุดยอดมากนะในนานาชาติไม่ว่าจะเป็นองค์การอนามัยโลกหรือว่าธนาคารโลกเนี่ยต่างยกย่องประเทศไทยมากที่กล้าทำตรงนี้ทั้งที่สถานะการเงินการคลังไม่แข็งแรง แต่กล้าทำหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าไม่เลือกยากดีมีจนไม่เลือกชาติศาสนาเลือกแต่เฉพาะชาติไทยแต่ไม่เลือกศาสนา
ค่ะ
และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยอย่างผ่าตัดหัวใจอย่างเงี้ย นะ ก็สามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้ เลือดคั่งในสมอง โรคทางไตแล้วก็ถูกปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งต้องใช้เงินเป็นล้านเนี่ย สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ตรงนี้ถือว่าเยี่ยมยอดมากการที่ไทยรอดพ้นจากโควิดมาได้เนี่ย ก็เพราะว่า ทุกคนกล้าจะไปใช้สิทธิ์
ค่ะ
ไม่เหมือนกับอเมริกาอเมริกาเนี่ยร่ำรวยเจริญมากแล้วก็หมอเก่งมากแต่การไปโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ถึงขั้นคอขาดบาดตายจริงคนอเมริกันจะไม่ไปโรงพยาบาล ส่วนคนไทยเนี่ยมันมี30 บาทให้อุ่นใจ ไอฮัทเชยหน่อยหนึ่งบางทีก็ไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็น ศักยภาพแฝงที่ทั่วโลกไม่มีมีแต่เฉพาะในไทยก็คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ก็ฝากท่านผู้ฟังเนาะอย่างสัปดาห์ที่แล้วเราก็คุยเรื่องน้องจีนกับน้องจีโอโอ้โหผ่าตัดสเต็มเซลล์ที่พระอาจารย์เอพูดถึงนี่ 1.5 ล้านนะคะ แต่ก็
อ๋อสเต็มเซลล์เนาะ
ค่ะ
นั่นแหละเป็นรายแรกของโลก
ค่ะ ก็เนื่องจากเวลามีจำกัดก็เชื้อเชิญคุณผู้ฟังทุกท่านไปดูเพจวัคซีนทางใจโดยอาจารย์เอค่ะเพจนี้มีคลิปมากมายหลายตอนเผื่อจะมีตอนไหนที่โดนใจท่านผู้ฟังแล้วก็มาปรับกายปรับ mindset เพื่อการมีวิถีชีวิตใหม่ทั้งกายและใจเป็นสุขคืนนี้ขอบพระคุณพระอาจารย์มากเลยนะคะ
เจริญพรด้วยความยินดีแล้วก็ฝากไปเช็คสิทธิ์กันด้วย1330นะ
ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
ครอบคลุมทุกโรค
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ ค่ะก็ย้ำเนาะ1330โทรได้ตลอด24ชั่วโมงเตรียมบัตรประชาชนท่านผู้ฟังไว้ตรวจสอบสิทธิ์ได้ค่ะว่าท่านผู้ฟังมีสิทธิ์กับสปสช.หรือไม่นี่คือช่วงมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพค่ะหมดเวลาแล้วบอกเล่า965ค่ำคืนนี้คุณกนกวรรณและดิฉันอมรลาท่านผู้ฟังนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพ สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ